งบ่น่ะ พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นว่าลมเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ทักทายกับสบายดีและสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนเลยพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ เอ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวยาวเองก็มาหาอ้ายอาจพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่มาแต่เซโปนเนาะ กะมาคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วกะมาแต่ขึ้นเฮือนซานใหม่ของทางสาวแตวเรียบร้อย แล้วกะมาเยี่ยมมายามเบิ่งทางครอบครัวอ้ายอาจพี่น้องเอ้ย ได้ยินทางทีมงานเฮาว่าในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องดินเรื่องดอนตอนหญ้า มีงบแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย คือว่า 35,000 เนาะ ขาดงบอยู่ 5,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ งบซื้อที่ซื้อทางให้ทางอ้ายอาจเพิ่นเนาะพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง FC และพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็ติดตามรับชมคลิปทางครอบครัวอ้ายอาจเนาะ ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทางทีมงานเฮาเข้ามาพบมาพ้อทางครอบครัวอ้ายอาจ ลาวก็มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ส่วนเรื่องที่เรื่องทางถึงจะยังบ่พอก็ค่อยเก็บสิบเก็บซาวกันไปทีเล็กทีน้อยเนาะ ให้เพียงพอหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าจักแม่นลาวเฮ็ดหยังกลุกกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เนาะ บ่แม่นลาวเฮ็ดหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ย สะออนแต่หมากพริกหมากพายลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือว่าเขียวงามแท้เนาะ กำลังเป็นดอกเด้เนาะ ใช่ เฮ็ดหยังอยู่ บ่แม่นนอนไข้อยู่บ่ ยังบ่เซาอยู่บ่เอื้อย ไข้บ่ โอ้ ไข้บ่น่ะ ฮะ ยังบ่เซาอยู่บ่
หนักหนา
ยังหนักไปหน้าเลยบ่
บ่ยาวก็คันบ่กินยาใส่ก็
กินยาได้ซื้อมา 97,000 เลยที
97,000 บ่ต้องยาซุ่มได้แม่ จั่งสิเอาอยู่นะ ถ้าบ่กินยาซุ่มนี่ยากๆเลย ไข้ตอนนี้นะ แต่เฮายังบ่เซานะ บ่ต้องเว้าไกลดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดเงินเป็นล้านเลย เฮายังคือเก่าอยู่ โอ้ มาเบิ่งอ้ายอาจก่อนซะ โดย เดี๋ยวมาเว้านำ มาเบิ่งลาวก่อน จุ๊บ
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ. ໃຊ້ເຮັດຫຍັງນະ ຫັນມາພັນຢູ່ພີ້ດີໆ ຢູ່ດູຫາ.
ພັນທີ່ຫຼອນນີ້ນະ ບໍ່ຍາວ.
ພັນທີ່ຫຼອນ. <laughs> ໂອ້ ໃຊ້ ພັນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຜ້າເຮັດພື້ນນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ລົງ ບໍ່ລົງຄຽງ.
ໂອ້ ຊິໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຊິໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໜຶ້ງຢູ່ນີ້ແລ້ວມັນລົມຢູ່ ໜຶ້ງຢູ່ເທິງມັນ.
ຊິໜຶ້ງມື້ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ຜ່າໄວ້ຊື່.
ອໍ ຜ່າພື້ນໄວ້ຊື່ໆເນາະ.
ມັນຊິກະເດັນໃສ່ບໍ່ຍາວແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາໂລດ. ຄັກກະອີໄຜ່ໂຕແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງ ງໍຄັກກະດີເນາະ. ໃຄແຕ່ມັນຜ່າງ່າຍເນາະ ພື້ນກະຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ຍາວມາແຕ່ເໜືອບໍ່? ຫາກໍມາແຕ່ເໜືອບໍ່?
ມາເມື່ອຄືນນີ້ແຫຼະ. ມີໃຜແດ່ແລ້ວເຂົ້າມາຫາມື້ນີ້?
ມີບ່າວຈັນ ບ່າວບຸນ ບ້ານປ່າ ແລ້ວກະເຂີຍຫຼ້າ.
ໂອ້ ບ່າວຕຽງເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່? ຍັງເນາະ.
ບ່າວຕຽງຍັງ. ບໍ່ເຫັນຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວໄດ໋ບ່າວຕຽງ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຍາກວຽກຢູ່ ຄືເຫັນເພິ່ນວ່າຊິແວ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຢູ່ແລ້ວມື້ນີ້ ຈັ່ງໃດເພິ່ນຄືຊິເຂົ້າມາລະມັ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຄແຕ່ມັນຜ່າງ່າຍເນາະ ພື້ນລາວກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກັບເຂົ້າ ເອົາ
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ມາ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເບິ່ງຫາພື້ນນະ ເຮົາຊິຜ່າໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຊອຍຢ່າງອື່ນບໍ່ໄດ້ກໍຊອຍເຫື່ອຍຊອຍແຮງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ໃສ່ໝູຍິງໄວ້ບໍ່? ຫ້ອຍໄວ້ຫັ້ນກໍໄດ້ຕິ. ນີ້ໆ ບໍ່ມີຫຍັງກິນຫຼອກເນາະ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່? ໄດ້ຫຍັງກິນມື້ນີ້?
ກໍຊິແມ່ນຂອງບໍ່ຍາວນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ເພິ່ນໄປຕະຫຼາດມາຢູ່ ຈັກໄດ້ຫຍັງມາ.
ເຮົາເຫັນປາທູ <laughs> ຢາກຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃຫ້ເຊົາໄຂ້ກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຄິດຢາກອັນ ອີຫຍັງ ນ້ຳພິກປາທູນະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳພິກປາທູກະປິ ກັບອີຫຍັງ ໄຂ່ທອດຊະອົມນະພີ່ນ້ອງ ຜັກຄະເນາະ. ເດີ ສັ່ນອີກແລ້ວ ເບິ່ງຊິຜ່າໃຫ້ລາວກ່ອນ. ໂອ້ ມັນຜ່າຍາກເດ້ເນາະ.
ເຫັນແລ້ວຜ່າຄືງ່າຍ.
ເຈົ້າຜ່າຄືງ່າຍແທ້ກີ້ນີ້.
ຄືໝ່ອງມັນງ່າຍບໍ່?
ບໍ່ ໄດ້ເລີຍຊັ້ນນີ້ເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ມັນບໍ່ລົມຄຽງເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຫາຍາກບໍ່ຟືນນີ້?
ກໍຢາກຫາຍາກຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຖ່ານບໍ່ອ້າຍ?
ກໍສັບຄົນສະລີໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ພໍມີກໍໃຊ້ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັກແບບໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາລາວຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາງຽບແບບໜຶ່ງຫັ້ນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍກັບໃຜໃນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
บ่ได้นะ
เอ้ ไว้ได้ ข่อยก็คนป่าคนหลงคือกันได้ เนาะ มาเอาเมียซิโน่ซื้อข่อยก็ได้
เออ
เออ เอ้ยแล้วเป็นอันเมแล้วเป็นไข้ยังบ่เซาอยู่บ่
โดย
หลายมื้อเนาะเห็นอยู่
เด้อ
เดี๋ยวนะ กระเทินว่าผ้าแหละผ้ามันได้แล้วเป็นหยังเนาะ บัดละผ้าคือง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย ไปได้มาได้ใช้ใหม่นี่นะ เก็บเอาบ่
เขาเก็บมาให้
เขาเก็บมาให้
โดย
ไผเก็บมาให้
คนในบ้านเขาออกมาแต่เขาเก็บมา
อืม แล้วยังกินข้าวตอนเช้านะ
ตอนเช้าบ่ได้แกงเห็ด
เฮ็ดมาได้ใช้นะ
เก็บ เอื้อยเพิ่นไปตลาด
เออโอ้โทษโทษ โทษโทษโทษ เอ้าเฮ็ดหยังไง
เอื้อยเพิ่นไปตลาดตั้งแต่ แลงวานนี่
อืมเฮ็ดนางฟ้าบ่
โดย
ว่าหน้านี่มีแต่เฮ็ดนางฟ้ากับเฮ็ดเข็มนะพี่น้อง เฮ็ดเพื่องก็ออกอยู่เด้เนาะบางหม่องก็เพิ่นปลูกเอา
ออกกับเพิ่นปลูกเอานั่นแหละ
แพง
แพงบ่
แพง
ข้อยว่าสิซื้อมาอันป่นใส่มะเขืออยู่ก็บ่กล้าแล้วจ้ะ
ซื้อได้อยู่ดอกกินได้อยู่ดอก อยู่10,000 2-3 ดอก
อืมได้บ่10,000กะ
ได้2-3 ดอก
เพิ่นก็ขายอยู่บ่ คือว่าที่อยู่ไสอ้าย ล่มแล้วเนาะนี่
ลมแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่า
เข้าใจหลาย
อันที่อยู่ไสนะอ้าย
ที่ว่ามองนั่นแหละมองไปเบิ่งอะไรมองเว้า
เห็นบ่เสี่ยงไปเบิ่งบ่
โดยบ่เสียเพิ่นไปเบิ่งแล้ว
อยู่ไสน่ะ
ในบ้าน
อ๋อไกลได้ไสเนาะ
ความทงไปนี่แหละย่างความทงไป
อ๋อที่ไผน่ะอ้าย
ที่อันน่ะไอ้แหล่
ที่ไอ้แหล่เพิ่นสิขายแหล่จะเด้
เพิ่นแบ่งให้อยู่
เท่าไหร่น่ะ
40,000
เพิ่นว่า40,000บ่
โดย
อยู่ในบ้านพู้นบ่
โดย
โอ้ดีเด้อนี่อยู่ในบ้านเนาะ ขนาดเด้ขนาดจะรู้หรือบ่ขนาดเถอะ
ขนาดก็12 คูณ 15
โอ้
กว้าง12เมตรยาว15เมตร
กว้าง12เมตร ยาว
โดย
15ก็ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นดินในเมืองเด้ฮะ
ซ้ำนี่เด้อเท่าใด กว้างเท่าใด
อันนี้สิประมาณ9หรือ7ประมาณนี้
อันนี้บ่ไปมานี่บ่
โดย
ประมาณนี้ก็สิประมาณห้วย15
กว้าง
16คุณจักนี่เนาะ
อ้าวคันดินตัวซื้อใหม่ประมาณส่ำใด
ดินซีใหม่นะ
ที่ตัวเพิ่นเว้า
เอ้ากะเจ้าก็ไล่เบิ่งกว่า15
เออ
15 กับ 10 15 15เมตรกับอัน12บ่เจ้ากิน
15 เมตร 12กว้าง12ยาว15
กว้าง12ยาว 15 ก็สิก็กว้างกว่านี้แหละว่าไงเออ
ดินทั้งเบิดหัน ดินทั้งเบิดหั้นเพิ่นจะมันยาวอยู่ประมาณ40กว่าเมตร50เมตรประมาณนี้แหละทั้งกว้างทั้งยาวมันนะ
อ๋อ
ทั้งกว้างมันน่ะ15เมตร
ก็
เพิ่นจะขายหัน150,000ทั้งเบิดได้บ่ทั้งเบิดได้ทั้งเบิดได้อันนี้นะ
ทั้งเบิดน่ะบ่ อ๋อ
บัดนี้แหละขอแบ่งอยู่เพิ่นขอแบ่งเพิ่นอยู่ มีเงินซ้ำ40,000เพิ่นก็เลยแบ่งให้ซ้ำ40,000
อื
เพิ่นก็เลยแบ่งให้ 12คูณ15
ม ต่างว่าขายผู้บ่มีเนาะ
โดยเพิ่นก็ใจดีหั้นแหละเพิ่นก็ได้เพิ่นจะให้อยู่ในบ้านในเมืองเพิ่น
เออๆ ต่างว่าขาย
เพิ่นก็แบ่งให้เพิ่นเห็นหุเห็นหอบเห็นเอื้อยหุหอบหลายหม้องหลายที่แล้วเพิ่นก็เลยว่าสงสาร เพิ่นก็เลยแบ่งให้
อืม
ความจริงแล้วเพิ่นก็บ่อยากแบ่งแล้วเพิ่นจะขายเป็นเพิ่นจะขายเอาเงินเป็นก้อนได้
เออธรรมดาเลยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็สงสารนั่นแหละ
จ้าๆเพราะว่าเราขายเป็นยิกเป็นย่อยนี่มันก็
โดย
บ่เห็นเงินเนาะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
ก็อันนี้แต่ว่าเพิ่นแบ่งขายให้ซื่อๆพี่น้องเนาะ เอ้าก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่แบ่งวิแบ่งขายให้เนาะ
โดย
เออ บัดนี้เรื่องที่ทางนี่เราได้ยินหมู่ผู้เว้าว่าเงินนี่ ขาดอยู่5,000บ่
โดย
เออ เออๆๆอันก็สิขาดหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าแต่5,000นะเพราะว่ามันต้อง
ค่าเซ็นหนังสือ
ค่าเซ็นหนังดอกหนังสือค่าในบ้านอีกแล้วพี่น้อง ค่าธรรมเนียมเพิ่นค่ามิกค่าปึ้มเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
เจ็บขาบ่
มึน นั่งรถหน่อยนั่งเทิงก็ได้มึนบ่
นะกลางๆเลยนะ
เอานั่งตังก็ได้เอาเจ้ามึนบ่ เจ้าขึ้นนั่งโต๊ะรถเป็นหยัง
อืมนั่งรถ
ขึ้นนั่งโต๊ะรถเป็นหยังดอก
เอาแล้วขึ้นนะ
โอ้ย จังบ่น่ะ
แล้วนั่ง
อ้า พี่น้องเอ้ยเรานั่งหลายแล้วจังพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานั่งนั่งนั่งโอ้ย
นั่งโต๊ะก็ได้มั้ง
ได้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 เอานั่งนำก็ได้มา <laughs> เออ มามามา ห่วยเกิดเรื่องกันแล้วนี่พี่น้อง <laughs> ไอ้อาจ มันเป็นอะไรไอ้กินนี่
มัน
จัง
จัง
อ๋อ
คือทำเหมือนตีนอย่างนี้
มันคิดมันลุกบ่ได้เลยบ่กินเลย
โดย
ต้องใช้เวลาหน่อยหนึงนะเนาะว่าแล้วกันเนาะ
โดยค่อยๆค่อยๆพลิกไป
อืมอืมอืม เฮาอยู่กับเงินนี่ขาดอยู่ จากค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมบ้านแล้วเก่าเพิ่นเอาเท่าใดเท่าละเก่า ก็สิบ่เกิน ประมาณล้านนี่ติเนาะค่ามีค่าซอเพิ่นก็ได้
จักแลผู้ข้าก็บ่ได้ถามเพิ่น
<laughs> เพราะว่าบ่ยาวก็บ่เคยซื้อ
มีแต่ว่าเพิ่นว่าให้ทางฝ่ายที่เราหั้นเสียเอง
ดินอยู่บ้านเท่านี้ เพิ่นเว้านำบ่
โดย
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
ส่วนมากก็
ผู้ข้าก็เลยขอเพิ่นว่าขอเป็นคนละครึ่งบ่ได้บ่อ้ายเพิ่นก็บ่ตอบ
อืม หากส่วนมากนี่ยากยากแหละพี่น้องเอ้ย คำว่า ให้ภายทางผู้เราไปซื้อน่ะจ่ายนะเนาะ ส่วนมากไป มีแต่จากทางซุมเฮาพู้นแหละจ่ายนี่
ก็ทางซุมเรานี่แหละเพิ่นให้ทางซุมเราจ่าย
แม่น อ่า แต่ถ้า
ทางเจ้าของดินน่ะเพิ่นให้ทางซุมเราจ่ายเอง
แม่น ถามว่ามีเคยมีบ่กรณีนี้เคยมีพี่น้องเอ้ยเนาะ อันที่มีอันว่าจ่ายคนละครึ่งน่ะเคยมีแต่ว่าค่อน
ส่วนน้อย
ส่วนน้อย ส่วนมากจะมีแต่ทางซุมเฮา ตอนที่น้องน้ำนั่นก็
โดย
บ่ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ยาวจ่ายพี่น้องเอ้ย
โดย
800,000 เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่พี่เพิ่นสิเอานำเท่าไหร่เนาะ ของบ่ยาวก็บ่เคยก็สิราวๆเดียวกันนั่นแหละเนาะบ่เกินล้านหรอกพี่น้องเอ้ยอย่างมากก็ล้านปลายแหละ
ผู้ข้าก็บ่กล้าถามเพิ่นปานใดหั้นนะ
อือๆๆ
เอาไว้ให้ทีมงานถาม
อือๆ
ทางบ่าวเสียงเพิ่นไปเบิ่งแล้วดินน่ะเพิ่นก็ว่า
งามบ่
งามอยู่
เห็นบ่เสียงว่าบ่งามดินน่ะเนาะ
โดย
โอเคอยู่ว่าซั่น
เพราะว่าดินเพิ่นถมแล้วเด้บ่ยาว
เจ้าจักบ่สาวแพง ดินอยู่ช่วงใด
จักแหละ จักอยู่บ้านใดบ่ไง
ดินในแหละว่าซั่น
บ้านใดภาคใด
เข้าไปในบ้านนี่แหละ ในต้นซำสาหั้นนะมีต้นซำสาอยู่ มันมีคลองน้ำ
แถวอัน แถววัดบ่ฮ้อมวัดบ่
จักแล้วผู้ข้าก็บ่ทันบ่ ทันได้ไปเลาะไส
ข้อยก็บ่ได้ไป
อืม
บ่รู้จักจุดเดะ
อือๆๆๆ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้ามีเวลาเนาะ
โดย
ถ้ามื้อใหม่ก่อนเออ
คันใช้เอื้อยเพิ่นพาไปเบิ่งก็เพิ่นก็บ่สบาย
ไปซื้อแท้
เอื้อยบ่สำบายพี่น้องเนาะ อย่านะบ่เป็นหยัง อืม
แต่ดินนั้นรู้รายละเอียดแล้วผู้ข้าไปเบิ่ง ไปแทกมาคักแน่แล้วเพิ่นสิแบ่งส่ำใดก็รู้แล้ว
อืม
ก็12 คูณ 15คือว่าหั้นล่ะ
ก็โอเคแล้วเนาะ12คูณ15ครับพี่น้องเอ้ย
โดยโอ้ยสาธุแล้วหั้นก็ได้
เออๆโอเคแล้วเนี่ย
ว่าแต่ว่าเพิ่นแบ่งให้
ปลูกเรือนได้เป็นหลังนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดห้องครัวห้องหยังได้สำบายเนาะ
โดย โดย
พอได้อยู่หั้นแหละ
โดย
พอได้อยู่
นี่แหละที่เรายังอยู่ในบ้านได้บ้านได้ 40,000นี่เลย
โดย
ยากแหล้วล่ะเก่ามันเป็นดินในเมืองเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดินที่เราอยู่ตอนนี้ก็ดินในเมืองเลยเนาะ ดินนอก ที่อันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็จริงพี่น้องเอ้ย
อ้องว่าดินติดบ้าน
แต่ว่ามันเป็นดินบ้านพี่น้องเอ้ยดินเพิ่นสิว่าหน้าบ้านว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ทำนาดงนี่สิถูกทำนาบ้านนี่สิแพงพี่น้องเอ้ยดินน่ะเนาะ คิดเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่กี้เด้เนาะเรื่องดินนี่อย่างไรเนี่ยมายเอาว่าซั่น
อืม
ทางเอามายเอา
แต่ก่อนเนาะบ่ยาว
ตะกี้
แม่น
มายเอา อ้าวดินปูอันดิน อ่า พ่อแม่นี่อันอยู่คุมื้อนี่ที่ว่าอัน ยายเฒ่าคุมื้อนี่ก็มาเอาเนี่ย
แม่นั่นเด้เฮาไปถางเอาถางป่าเอา
เราไปทางป่าเอา บักกว้างๆหนึ่งที่ว่าเพิ่นมีนี่หน้าให้หน้าลายตะกร้าลายว่ามันหยังได้เพิ่นมาเอาได้กี่นะ
คันดุ
เออ
คันดุถาง
ลุทางเอา
ดุถางดุมา
โอ้ยคำฮู้ว่าคืออันมีอัน ราคาแบบซี้นะเพิ่นน่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าตะกี้คือยายอันบ่ยาวให้ฟังนะ โอ้ย ว่าข้อยได้เป็นมหาเศรษฐีเมืองลาวแล้วอะ <laughs> แต่ว่ารู้อะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็บ่ฮู้เนาะไผสิฮู้
โดย
ตะกี้น่ะเอาเกลือไปแลกเอาก็ได้เนาะ
ดินน่ะเนาะ
แม่น อีหลีเรื่องจริงอันนี้ดินอยู่บ้านอันอยู่บ้านนี่ เพิ่นเอาเกลือไปแลกเอาพี่น้องเอ้ยแต่กี้แต่ก่อนนะแลกเอาดินนะ คุมื้อนี้บ่ไล่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดยุคคำว่าแลกแหละคุมื้อนี้ เออ
มีแต่ซื้ออย่างเดียวซื้อก็ทั้งหายากพร้อม
มีแต่ซื้ออย่างเดียวเนาะ เออ
ซื้อก็ยังหายากแล้วซุมื้อนี้
แม่น แต่ก็เรื่องดินดอนตอนหญ้านี่ น้อยเดียวก็ผิดกันพี่น้องเอ้ยเรื่องแดนนี่ เออ สิฆ่าสิแกล้งกันนั่นแหละ เอามีแต่ว่าอีก อดทนรอคอยเนาะ
โดย
ทางอ้ายอาจพี่น้องเอ้ยเนาะอดทนเราแหละเนาะ
โดย โดย
เพราะว่า นี่แหละก็มาฮอดจุดนี้เด้เนาะอีก
โดย
35,000เนาะตอนนั้น
โดย
ก็ถือเป็นจั่งใดถามความรู้สึกอ้ายอาจแหน่
ถามความรู้สึกบ่
แม่น
ก็ดีใจแหละ
อืม
สิได้มีที่มีทางกับบ้านกับเมืองเพิ่น
อืมๆ
สิได้เข้าไปอยู่ในบ้านในเมืองนำเพิ่น
มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อืม
มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
เนาะ เป็นของตัวเอง
โดย
แบบว่าเราก็บ่ได้ลังเลว่าเออมื้อใดเขาสิมาไล่เด้เป็นของตัวเองแหละอันนี้นอนเพราะว่าจักมื้อใดเขาสิมาให้ออก
โดย โดย ดีใจหลายแหล้วภูมิใจและขอ
นอนก็เขาว่าคันว่านอน
มกขอบใจนำ FC ขอมกขอบใจนำทีมงานสายบุญทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือผู้ค้า
โดย
ในเบื้องต้นแล้วก็ ที่ผ่านมา ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านทีมงานสายบุญพร้อมทั้ง FC ทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านสาธุ
สาธุน้อยเนาะ
โดย
ก็ เรื่องสุขภาพก็สำคัญแหละพี่น้องเนาะ
โดย
คือเรานี่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด อันเรื่องหืดเรื่องยาที่บ่ลีเว้ามานั่นยังทันได้ฮอดบ่
ฮอดแล้วกินไป3เม็ดแล้ว
เป็นจั่งใดน่ะ
ก็ยังทรงโตอยู่จั่งซี้แหละ
ก็ค่อยๆเซามันก็บ่ได้
ยากเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็บ่เซาไวเส้นเอ็นหนาวแฮ่งกระเต็กแม่นบ่
เออ
โดย
หนาวบัดแฮ่งจ่องลงไป
แม่นบ่อากาศหนาวนี่แฮ่งหนักบ่
โดย
ตัวอันสั่นนี่
หนาวสั่นหนาวสั่นหนาวแน่ก็สั่นอันนี้แน่บวกกับใส่กันแฮ่งเพิ่มเข้าไปอีก
อื ม
ก็คือเราเป็นประดง
มื้อวานเด้เอื้อยเพิ่นหัวขวัญ นั่งกินข้าวอยู่สั่นอยู่บับๆอยู่
อือ หนาวแรงเลยเนาะวานนี้
โดย
หนาวบ่คือสั่น
หนาวแน่แล้วก็บวกกับสั่นเองแน่แหละ
อื มเรานี่เบิ่งบ่ออกเลยว่าเจ้านี่จักสิแม่นหนาวจักสิแม่นสั่นนะ เออ จักสิว่าแนวใดพี่น้องแต่ว่ายามนอนนี่บ่สั่นพี่น้องเอ้ยเนาะคล้ายๆว่าเอนนอนนะพี่น้องเอ้ยเนาะยามเราหลับเรานอน
โดย ประสาทมันบ่ทำมันบ่ได้สั่งงานเด้เว้ย
แม่น ประสาทเราหลับแล้วบ่ทำงานแล้วเนาะ
ที่มันสั่นนี่มันสั่นเพราะประสาทมันทำงานมัน
อื ม
ระบบประสาท
อือๆๆๆยังดีนะยังเฮ็ดเวียกยังพอจับนั่นจับนี่ได้อยู่พี่น้องพันพื้นได้
โดยพอได้อยู่นิดๆหน่อยๆ
เออ
คันว่ามัน
คันอยู่ซื่อๆแล้วสั่น
ในกรณีแล่นนี่บ่ได้เด้อเนาะเจ้านี่
แล่นบ่ ก็ลองแล่นอยู่ได้เหยาะๆได้อยู่ได้
อืม แต่
แล่นก็บ่สั่น
แบบบ่แล่นนี่สำหรับว่าไงแล่นไวบ่ได้เด้อเนาะ แล่นแบบฟ้าวๆนี่คือ
ก็ไปออกกำลังกายแบบ
สิบ่ได้เดะ เพราะมันน่าสิมีต่อเครื่อง ในกร
แต่ก็บ่กล้าแล่นปานใดย้านล้ม
อืมๆในกรณีสั่นนี่เราออกกำลังกายนี่บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ได้เป็นหยังยามมื้อเช้านี่จักว่าคล่องโตอยู่ได้บ่ยาว
อื
แต่พอสายๆมาตกเย็นๆมาแล้วมันแบบ
ม
จั่งใดนะมันพรรณนายากมันเว้ายากอะนะ
มื้อจักสั่นแล้วก็สั่นบ่
โดย
ก็เว้าบ่ได้
จ้าๆยังนี่
ไก่มันลงไปกินอยู่
หากินง่ายแท้ <laughs> เออเนาะ เอาสามีแต่ว่ามื้อนี้เรามานี่ซื้อกับข้าวกับน้ำมาฝากเด้ออ้ายเด้ออั่นเราบ่ทันได้มีเงินมีคำ
โดยโดย โดย โดย
สมทบนำหมู่ดอกเนาะก็แต่ว่ามาให้กำลังใจทางครอบครัวอ้ายแหละเนาะ
โดย โดย
มีแต่ว่า
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเอื้อยเบิ่งเลาก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดแหน่
โดย ขอบใจเด้อบ่ยาวเด้อที่มาเยี่ยมมายามเด้อขอบใจเด
โดยๆๆ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง้
อ
โดยมีแต่ว่าดีมกดีใจนำเด้อ
โดย
ที่ เรื่องดินเรื่องรอนตอนหญ้าอีกบ่โดนบ่นานเนาะ
โดย
ก็อดทนเอาแหน่หั้นแหละเนาะอยู่ไปก่อนเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้ไล่บ่ได้หยังเราหรอกว่าเนาะ
โดยโดย โดยโดย
มีแต่ว่า
อีกบ่นานเกินรอ
ก็หลังจากที่ซื้อที่ซื้อทางแล้วก็สั่งว่ากันมุงกระตุกกระตูบไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
แฮ่งสำบายเลยบ่ยาวก็อยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยสิได้อัปเดตเลาง่ายๆขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เพราะว่า เจ้าซี้ได้ว่าอยู่หม้องใด ดินน่ะ
จักเคยไปแล้วซั้นบ่
ไปแล้วเทื่อหนึ่งนะ
เราไปแล้ว
นี่นะเลยจะบอกเด้อ
เฮ้อบ่อย่าแล้วมื้อนี้น่ะแต่ว่าสิ
บ่ได้เอ้ยเพิ่นสิบอกหม้องอยู่หั้นนะ
อ
บอกมองอืยู่ตอนนั้นเป็นสิไปง่าย
ม
อันนั้นลูกหู้เฮือนอันพ่อเฒ่ากองมีบ่ หลังไปตะกี้เฮือนพ่อเฒ่ากองมีฮู้บ่
ใช้กล้องนะ
พ่อเฒ่าเขามีเออฮู้ๆ
เฮือนพ่อเฒ่ากองมีคุมซองอะเด้
ฮู้ๆๆ
มันนี้จะไปมันมีสี่แยกโลดเนาะ
อืม
แยกนั้นบ่แม่นแยกนี้ก็บ่แม่น แยกเข้าไปแล้วมันก็ลงถึง
เออแยกหนองผาย
แล้วไปแล้วมันสิมีกกสะแม่นมันขี่รถลงไปโลดแล้วมันสิมีห่มกกซ้ำซาแล้วก็มีอันเสือกฟางเน่งไว้ห่มกกซ้ำซากกเดียวน่ะ
ใกล้หนองผายบ่
แม่นใกล้น้องสาใหญ่อยู่หั่น
ใกล้เลยติดเลย
แม่น
จักว่ากกอำพาอันฮักก็รุ่นนำจักบ่
เออนี่หนองผายนี่ๆๆๆ
อันนะบ่อนเฮือนนั่นเฮือนเขาไอ้อาดเขาไอ้หวาดนะแถวลงไปหั่น
อ๋อนึกว่า
มีทางเส้นเดียวแหละลงไป
อ๋อจ้ะๆๆฮู้แล้วบ่
เออฮู้แล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ดินฮู้แต่ทาง
อืม
ทางกับมั นมีดอกอันกบซ้ำซามันอยู่ข้างนี้
อือๆๆๆ
อัน
และชุดเฮือนคนปุ๊บแล้วก็มันแม่นโลด
บ่แม่น
ใช้
หน้าเรือนไอ้ติ๊กนี่บ่หน้าเรือน
กล้องเห็นแม่เลาอยู่เอื้อยเลาอยู่บ่
หน้าเรือนอันน่ะบ่หน้าเรือนอีปู่น่ะบ่หน้าเรือนอัน แวะค่ะบ่ให้เพิ่นแวะค่ะบ่
อีสิแม่นแต่ว่าลูก
เอออย่าแหละบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ลูกไอ้อาจนั่นลูกไอ้อาจสิซื้อหยังซื้อนางบ่
แต่ก็สิได้เห็นอยู่ดอกเนาะอ้าย
โพนนี่เลยบ่จักขี่ไปแล้วก็
ไปสุดเลยมันสิมีสุดเฮือนคนเลยแล้วมันก็มีกกสำสาแล้วก็อยู่ตรงนี้เลย
เออ โดยๆๆ
อืมๆๆเฮาย้าน
แล้วมันมีเสื้อฟางเน่งสองหม่องอันนี้แบบนี้แม่นเลยล่ะ
อื มบ่เป็นหยังเนาะอันแม่มีแต่ว่า เฮาถามเพื่อข้าวไว้ซื่อดอกเนาะแฮ่งสิใกล้กับเฮาแหละบัดนี้เนาะ เออเฮา
นะนี่ๆๆๆของขาย
อืม
พูดไปนะพูดรถกลุ่มสองแล้วก็ลงไปหันเลยคันสิไปว่า
เออๆ
อืม
ว่าเฮาแวะมากินนะ
ยังบ่ได้ไปดอกเนาะ เออๆ
กลับไปพร้อมเจ้าของดินเลยเนาะ
ๆโดยบ่เป็นหยังดอกเนาะ มีแต่ว่ามื้อใดเราอันนั้นก่อนพี่น้องก็จั่งไปเบิ่งนำกันบางเทื่อ พุ่นแหละมื้อซื้อมื้อหยังถ้าได้อยู่นำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิไปเบิ่งนำกันอยู่เนาะ ไปมีแต่ว่าเฮาสิออกมื้อป้าก็ได้อาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อมาเยี่ยมมายามเด้อ
ขอมุกขอบใจคือกันอยู่ดีมีแฮง เซาไวๆเด้อแม่เด้อ
เอาไว้เด้อ
เซาไวๆเนาะเราก็บ่สบายพ
เออก็มกกับี่ใจหลายๆที่มัน
น้องเอ้ย โดยซื้อกับข้าวมาให้เด้อ <laughs> กินทันอยู่บ่ล่ะ จังว่า <laughs> บ่มีตู้เย็นเนาะพี่น้องเอ้ยขมังกันแหน่เอ้ากิน
มีไข่แล้วกินยัง
บ่ทันกันอีแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญนำกะหมู่เป็ดหมากาไก่แหละเนาะพี่น้อง กินบ่
มา
บ่ทวงบ่ทันกะคือว่าน่ะเนาะ ไก่กาขาหุ่นแล้วนี่แหละ
มีตู้เย็น
บ่มีตู้เย็นเด้พี่น้องบ่ติหรอกขนาด มีตู้เย็นแท้ๆก็ยังกิน
เน่า
เน่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางหมอยาวเองก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปแล้วก็จากลาทางอาจเพิ่นไปเนาะพี่น้องเอ้ยก็ถ้ารุ่นถ้าส้มมามื้อใดเพิ่นสิได้ซื้อที่ทางเนาะแต่ว่า ในตอนนี้ขาดอยู่งบประมาณ 5,000 บาทพี่น้องงบซื้อที่ดิน 5,000 บาทเนาะส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าติดตามเบิ่งว่าเราสิได้ลิ้นมื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็อดใจรอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ว่ายินดีนำล่วงหน้าพี่น้องเอ้ยเรื่องที่เรื่องทางก็ ข่าวดีคือตรงที่เราไล่ที่แหละพี่น้องมีที่จะขายแล้วเนาะในราคาก็ถือว่าย่อมเยาขนาดพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่กว้างบ่ห้อมพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทาง15 เมตรคูณ12พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอได้ปลูกเรือนปลูกซานอยู่เนาะก็ยังดีกว่าไปอยู่ที่คนอื่น สุขซน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่ออกมื้อใดเนาะพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดทุกท่านที่ ในการเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของไอ้อาจเพิ่นนะพี่น้องเด้อเนาะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะบ่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพร้อมครอบครัวทุกท่านขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเนาะ ไปแล้วเด้อ